เอาละครับไปพบกับการประกวดในช่วงที่สองครับและในช่วงนี้จะเป็นกลุ่มของรางวัลประเภท Digital Printing ครับเราไปพบกับรางวัลแรกกันได้เลยครับ
Digital Printing Only ระบบการพิมพ์แบบดิจิตอลไม่จำกัดรูปแบบ ประเภทหนังสือ นิตยสาร Book Magazine Printing Four or more colors ผู้ได้รับรางวัล Gold Awards บริษัท Infinite Printing and Packaging Service จำกัด ผู้ได้รับรางวัล Silver Awards สำหรับรางวัลนี้ไม่มีผู้ที่ได้รับรางวัล ผู้ได้รับรางวัล Bronze Awards บริษัท Image Quality Lab จำกัด และบริษัท Cyber Print Group จำกัด
ผมสำหรับรางวัลประเภทนี้ครับขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับคุณโดมินิกเปียนโคสกี้ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เอส Thailand จำกัดขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลครับและ Gold Award ครับขอเรียนเชิญผู้แทนจากบริษัท Infinite Printing and Packaging Service จำกัดครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และบรอนซ์อีกสองรางวัลนะครับบริษัท Image Quality Lab จำกัดครับเรียนเชิญครับ และอีกหนึ่งบรอนซ์ตกเป็นของ Cyber Print Group จำกัดครับเรียนเชิญครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามบริษัทนะครับและขอขอบคุณคุณโดมินิกเพียนโคสกี้อีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลแล้วเราไปพบกับรางวัลประเภทดิจิทัลในประเภทที่สองกันครับ
ประเภทใบปลิว แผ่นพับ Brochure Leaflets Flyers Folders Brochures up to sixteen pages excluding cover ผู้ได้รับรางวัล Gold Awards สำหรับรางวัลนี้ไม่มีผู้ที่ได้รับรางวัล ผู้ได้รับรางวัล Silver Awards บริษัท ที วี จี ไทย จำกัด ผู้ได้รับรางวัล Bronze Awards บริษัท Cyber Print Group จำกัด และบริษัทสันติภาพแพ็คพรินท์จำกัด
สำหรับรางวัลประเภทนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณเอกลักษณ์เกล็ดเครือมาศครับผู้จัดการทั่วไปบริษัทไซเบอร์ เอส เอ็ม ไทยจำกัดบนเวทีให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลเรียนเชิญครับ และ Silver Award ครับตกเป็นของบริษัท ที วี จี ไทยจำกัดครับเรียนเชิญผู้แทนบนเวทีครับ และเรายังมีรางวัลบรอนซ์อีก สอง บริษัทนะครับ บริษัท ไซเบอร์ปรินท์กรุ๊ป จำกัดครับ เรียนเชิญครับ และอีกหนึ่งรางวัลนะครับ จากบริษัทสันติภาพแพ็คปรินท์จำกัดครับ ไซเบอร์ปรินท์กรุ๊ปเขามาเป็นทีมนะครับ มีแท็กทีมกันได้นะครับผม ขอแสดงความยินดีนะครับ และต้องขอให้คุณเอกลักษณ์อยู่กับเราบนเวทีเพื่อให้เกียรติมอบรางวัลอีกประเภทหนึ่งนะครับ แล้วเราไปพบกับรางวัลในประเภทต่อไปกันครับ
ประเภทแคตตาล็อก จุลสาร Brochure Catalogs Booklets and Brochures ผู้ได้รับรางวัล Gold Awards บริษัท เอ พี Graphic Design และการพิมพ์จำกัด ผู้ได้รับรางวัล Silver Awards บริษัท แบลาเบล จำกัด และบริษัท อมรินทร์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ผู้ได้รับรางวัล Bronze Award บริษัท Grey Matter จำกัด
ครับผมและสำหรับ Gold Award ครับเรียนเชิญผู้แทนจาก เอ พี Graphic Design และการพิมพ์จำกัดครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และ Silver ครับ บริษัทแบร์ลาเบลจำกัดครับเรียนเชิญครับ และถัดไปครับ บริษัทอมรินทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนครับ และอีกหนึ่งรางวัลในหมวดนี้ครับ ตกเป็นของบริษัท Grey Matter จำกัดครับ เรียนเชิญครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง สี่ บริษัทนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณเอกลักษณ์เกล็ดเครือมาศครับ ผู้จัดการทั่วไปจาก Cyber เอส เอ็ม ไทย จำกัด เราไปพบกับรางวัลในประเภทที่ สิบห้า กันได้เลยครับ
ประเภทปฏิทินและหนังสือภาพ Calendar and Photo Books ผู้ได้รับรางวัล Gold Awards บริษัท ไซเบอร์พรินท์กรุ๊ปจำกัด ผู้ได้รับรางวัล Silver Awards บริษัท อมรินทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ผู้ได้รับรางวัล Bronze Award บริษัท Image Quality Lab จำกัด
และในรางวัลประเภทนี้ครับ ผมขอเชิญคุณสุรสิทธิ์เรืองจรัสพิพัฒน์ครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทไฮเดลเบิร์กกราฟิกประเทศไทยจำกัดบนเวทีขอเรียนเชิญครับ และ Gold Award ในประเภทนี้ตกเป็นของบริษัทไซเบอร์ปรินท์กรุ๊ปจำกัดหนึ่งครั้งครับเรียนเชิญผู้แทนจากไซเบอร์ปรินท์กรุ๊ปครับ และสำหรับ Silver Award นะครับ ผู้แทนจากบริษัทอมรินทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเรียนเชิญด้านข้างเวทีได้เลยครับ และหนึ่งรางวัลบรอนซ์ครับ ตกเป็นของ Image Quality Lab ครับผมเรียนเชิญผู้แทนขึ้นรับมอบรางวัลได้ครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง สาม บริษัทนะครับ และผมขอให้คุณสุรสิทธิ์อยู่กับเราบนเวทีเพื่อเป็นผู้มอบรางวัลอีกหนึ่งประเภทนะครับ เราไปพบกับรางวัลในประเภทต่อไปกันเลยครับ
ประเภทการ์ดและบัตรเชิญ Cards Greeting Cards and Invitation Cards ผู้ได้รับรางวัล Gold Awards My Dear ผู้ได้รับรางวัล Silver Awards บริษัท Paperlista จำกัด ผู้ได้รับรางวัล Bronze Award บริษัท ที วี จี ไทย จำกัด
ครับผมขอเชิญผู้แทนจากบริษัท My Dear จำกัดบนเวทีครับ รับรางวัล Gold Award และถ่ายภาพร่วมกันครับ และสำหรับ Silver Award ครับ ตกเป็นของ Paper Rista จำกัดครับ เรียนเชิญครับ และ Bronze Award ครับ บริษัท ที วี จี ไทย จำกัดครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สาม ท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณครับ บริษัท แฮนเดเบิร์ก กราฟิก ประเทศไทย จำกัด คุณสุรสิทธิ์ เรืองจรัสพิพัฒน์ ท่านกรรมการผู้จัดการ เราไปพบกับการประกาศรางวัลประเภทที่ สิบเจ็ด กันครับ